สวัสดีตอนเช้าเช้ากันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมไปเมืองกระบี่นะครับ ไปตามหาแกงแพะนุมแพะที่ร้าน มุสลิม จังหวัดกระบี่นะครับ เดี๋ยวมาคอยชมนะครับท่านผู้ชมว่าอยู่จุดไหนแห่งหนใดของเมืองกระบี่นะครับ เคยมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่จะไปถูกหรือไม่ เดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมคอยและคอยติดตาม แต่อย่าลืมก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย โอเค ไป ข้าวหมกแพะกับ เอฟ ซี เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะครับเนี่ยขับรถมาจากเมืองตรังตอนนี้มาถึงกระบี่แล้วนะครับพอดีเวียนมาพบข้าวหมกแพะนะครับร้านนี้เคยมากินประจำนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมเลยมาถึงแล้วร้านข้าวหมกแพะอยู่ในหมู่บ้านเลยครับในหมู่บ้านนี่นี่
เออไม่ไม่เดือดเจไม่เดือดเจเอ่อสิบหกวันเจ็ดซึ่งอ่าสิบสี่ห้ามีมาเออเออแต่ผม
นี่ครับบรรยากาศ
คือผมผมอาจารย์ประกอบประกอบน้อยนั้นผมเคยทำที่เล็กไปแล้วเลยแต่ตอนนี้ยังไม่มาเตี้ยซึ่งตัวเดือนเขายังยังไม่ได้ที่เออ
บรรยากาศก็สุดฟินนะครับนี่เอฟ ซีบรรยากาศก็สวยงามนี่ นี่ครับ นี่ครับ มีอะไรบ้าง
มีหมกแพะหมกไก่หมกเนื้อหมกราดแกงเนื้อหมกราดแกงแพะครับ
หมกแพะก็ได้
นั่นแล้วก็ยังบอกเลยว่าเออ
นะ
แล้วก็ต้มซุปถ้วยเล็กสักถ้วยได้ไหมพอได้สดน้ำ
เจ๊ เออจังหวัดตั้งมาทีเดียวเลย
ได้ครับ
มีเนื้อมีแพะมีไก่ครับ
ฮะอันนี้อะไรนี่
อันนี้แพะครับ
แพะเออแพะไม่เอา
เนื้อก็มีไก่ก็มี
อันนี้
หรือเอาเป็นเนื้อ
เออว่าข้าวหมกแพะอย่างเดียวก็ได้ครับ
ได้ ซึ่งก็น้ำเอาเป็นน้ำได้ไหม
เอาน้ำเปล่าอะไรกันครับนี่ครับนี่ตอนนี้มาอยู่ร้านข้าวหมกแพะแล้วครับมีครบมาเลยนะครับมีนี่ครับ เอฟ ซี นี่
ไม่ได้คือมันเป็นมืออาชีพเลย
นะครับข้าวหมกแพะ
เออทำมันมันเลย
นี่ครับว่าจะเช้ากินข้าวหมกแพะครับ
ผมก็มา มันมาอยู่เรา
โอ้ นี่ครับสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี
คุณผมเนี่ยอยู่เที่ยว
ข้าวหมกแพะนะครับ
ไอ้ที่งาน
เอฟ ซีนี่
เราก็ทำประชาคมให้ชาวบ้านพ่อ
นี่ มีไข่ปลอมนี่ครับแพะนะครับเอฟ
พ่อกับพาถูกเข้ามา
ซี นี่
ซึ่งที่ในคนอยู่ไกลๆบ้านผมก็ได้จ่ายเพื่อ
นี่ร้านร้านนี้นะครับ นี่
เออซึ่งที่นี่ประกาศถูกเขาก็ได้จ่ายตัวกัน
นี่ครับ
ก็โอ้
ครับเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะครับ เอฟ ซี นี่
แต่ว่าบนนครนั้นบริษัทนครนี่มันจะคนนครนี่
อืม
ครับ เยอะเยอะ ครับ มัน มันตอนแรกมันเอาลูกซี่มือมาซึ่งไม่พอ มันมันเจาะไม่ได้จึงตัดมันทุบได้ไม่หมากัน มันทุบมันเอาตัวเยอะมาเจ้า เห็นเอาลูกเป็นแท่งแต่ว่าเดินราคาล่วงเนาะ ครับ โอเคโอเคครับ
โอเค เนื้อ แปะครับนี่ กับเนื้อแต่ละชิ้นนะครับโอ้โหใหญ่โตเลยครับ เอฟ ซี นี่ ครับ ก็มีแตงด้วยนะครับเนี่ยแตงกวา ก็น้ำต้มน้ำต้มน้ำซุปนะครับอร่อยเลยนะครับ มีทั้งแกงแพะมีแกงเนื้อพร้อมนะครับ เอฟ ซี แต่แกงแพะที่นี่อร่อยนะครับ ถ้วยละร้อยนะครับแต่ก่อนแต่นี้ไม่รู้ถ้วยเท่าไหร่นะครับ กับอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ เอฟ ซี นี่อยู่ในหมู่บ้าน นะครับ บรรยากาศก็น่านั่งนะครับบรรยากาศก็น่านั่งนะครับ ร้านก็ทำสะอาดนะครับทำสะอาดครับมีครบเลยมีทั้งน้ำมีอะไรครบหมดเลยนะครับมีทั้งนมแพะนมอะไรครบนะครับ เอฟ ซี นี่ครับแพะ
ว่าไง
ที่นี่มีนมแพะด้วยครับ ใครอยากกินนมแพะก็มีครับที่นี่มีพร้อมเลยครับ แพะด้วยครับเดี๋ยวลงไปแหล่ที่นมแพะจะกินแบบไหนเดี๋ยวมากินแหล่ โอ้นะครับนมแพะก็มีนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปแหล่ ถ้ามีนมแพะกันเนอะ นั่นนะกินเปลือ
มีค่ะเป็นขวดขวดยี่สิบค่ะ
นั่นนะในในโรงเรียนดิ ครับโรงเรียนกวดนะโอเค ครับนี่สั่งนมแพะกันนะครับ เอฟ ซี ลองกินเลยนะครับลองกินเลยไม่เคยกิน ไม่เคยกินกับเนี่ยร้านสะอาดสวยงามเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสั่งนมแพะเลยโอเค มาแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมา ทานให้ เอฟ ซี ได้ชมดูนะครับว่านมแพะจะทานอร่อยหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวแกะให้ดูมา นะครับนุมแพะนะครับนี่ ใครเคยทานนะครับนี่ลองมากินดูนะครับว่าจะอร่อย หรือยังไงนะครับ
เราให้นะ
นี่ นะครับ
อ่า แกงแหลกเงิน โรตีต้องกิน
อืมใช้ได้นะครับ ดูดูอร่อยนะครับเนี่ย นุมแพะนะครับ อืม
ครับครับก็ขึ้นมาครับ
อืม
เราใช้เอาทุกอีกหรือวันดีวะ
อืม
ได้
อัลฮัมดุลิลลาห์เลยนะครับขอบคุณ
ว่ามัน
อัลลอฮฺตะอาลาที่ให้กับข้าวมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับนุมแพะก็หมดแล้วครับทานอร่อยนะครับ เอฟ ซี ทานอร่อย อืม เอ๊ะ เท่าไหร่บัง
ครับขอบคุณครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
คิดเป็นสามร้อยโล
บังเปิดทุกวันเลย
ไว้ครับ
เปิดทุกวันเลย
ปิดวันอาทิตย์ครับ
อ๋อปิดวันอาทิตย์ปิดปิดวันอาทิตย์กับร้านบัง
ครับ ครับ
เมื่อก่อนผมมาทานตลอดเลยแต่ที่นี่ ทานอร่อยเลยเลยตามหาวันนี้หาเกือบไม่เจอ
เพราะว่าทีนี้เรา เรามีฟาร์มเองเลยทีนี้
โอเค
ทั้งเนื้อทั้งนมอะไรทั้ง
อ่า อาหารสะอาดครับร้านบางอาหารสะอาดผมมาทานประจำเมื่อก่อนแต่ไม่มาตั้งนานหลายปีครับ เอฟ ซี เนี่ยอยู่ในซอยอันนี้ต้นอะไรบางนี่
กระบี่เขาทอง
อ๋อ
ซอยกระบี่สามสิบสองครับ
อ๋อซอยกระบี่สามสิบสองครับนี่ครับ
ครับวาริดาข้าวหมกแพะ
กลับมาได้เลยนะครับนี่ร้านสะอาดอร่อยนะครับรับประกันเลยอร่อยเพราะว่าผมมาทานประจำนะครับร้านนี้ ครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์ให้กับ เอฟ ซี ได้ มานะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็พัฒนาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจาก
ครับครับ
จากเมนูนี้ไปเมนูนั้นจากทำมันนั้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนได้รับรางวัลพระราชา
ครับ อืมครับครับอันนั้นร้านบางนะ
ซึ่ง ครับซึ่งได้รับรางวัลได้รางวัลนั้นเต็มเป็นเป็นเยอะแยะไปหมด
ครับ อ่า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 ครับครับ
ซึ่งทีนี้เราก็พัฒนาปีต่อปีปีต่อปีเราก็เปลี่ยนโฉม
ครับครับ
จาก หน้าตาพันนี้พลิกแพลงให้เป็นหน้า
ครับครับ
เอ่อทำให้คนรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึก ตอบโจทย์ได้
ผมนั้นตั้งใจมากินแกงแพะแต่วันนี้มาคนเดียวกลัวกินไม่หมด
เออ
ก็มาวันหลังเรา
ได้ได้
นะบางนากับการนั้นผมไปก่อนกับบาง
ครับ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 
ขอบคุณมากครับครับเดี๋ยวผมจะนี่ไงครับโอเคครับ อ่ะ ได้เราไปก่อนครับ
เอาโรตีอีกสองชิ้น
นะครับไปเลยนะครับนะครับขอบคุณมากครับนะครับเดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อโอ้โห อัลฮัมดุลิลลาห์เลยครับเนี่ยร้านอยู่จุดนี้ครับเดี๋ยวให้ดูให้ดู ถ้าเรามาจากอ่า เดี๋ยวมาจาก ภูเก็ต ไปกระบี่ก็เลี้ยวเข้ามาในเมืองกระบี่นะครับเลี้ยวด้านซ้ายเข้ามาเลยนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับจะเจอร้านฟาริดะข้าวหมกแพะนะครับท่านผู้ชมข้าวหมกแพะอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ครับทำสะอาดอร่อยนะครับ ก็ทำสะอาดอร่อย โอ้โหอิ่มหนำเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค เดินทางต่อนะครับไป นะครับที่ขับรถ บ้านเอกกิจ นะครับร้านจะอยู่จุดนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ กระบี่ซอยสามสิบสองนะครับ เออ ร้านข้าวหมกแพะนะครับอยู่ซอยนี้เลยนะครับ นะครับ ฟาริดาข้าวหมกแพะ เปิดหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ